อ่ะ วันนี้ เป็นเดือนแรกครับ ของการทำงาน โอ้หลังจากเราจอดเป็นเกือบเกือบเดือนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ วันนี้พิกัดเราอยู่ ในเมือง ครับ หลังเทศบาลสาม ควบคุม control โดยเสียบอมนะครับ กับเจ้า พี ซี สามสิบเจ็ดของเรา โอ้ ห่างหายจากวงการ YouTube นี่ก็ หลายวันเหมือนกันนะครับ เราไม่ได้ไปถ่าย คันอื่น เราถ่ายแต่ของเรา ไม่มีเวลาที่จะไปถ่ายคันอื่นนะครับหลังจากเรา จอดอยู่บ้านก็ นอนนะครับ เราจอดอยู่บ้านก็จริงครับแต่ว่า เราไม่ค่อยได้ออกไปไหน ตอนนี้เคลียร์ริ่งเสร็จก่อนแล้วก็ค่อยไปขูดถนนฝั่งโน้นครับ ยาวประมาณ เจ็ดสิบห้าเมตร มีรถก็ดีอย่างหนึ่งครับเวลาทำความสะอาดนี่ เร็วเลย แป๊บเดียวนี่เรียบร้อย แล้วก็ยรถใจมั้ย ที่ในเมืองนี่ก็แคบเหมือนกันนะครับเมื่อกี้นี่ก็มาโอ้โห แทนที่จะหลบให้เราไม่ยอมหลบเลย ต้องให้รถยาวนี่ถอย เราก็พ่วงเทรลเลอร์มาด้วยเนาะ ยากถอยติดกัน เกือบสามสิบนาทีนะครับ โอ้ไม่เห็นใจกันเลยคนขับรถเนี่ย รู้ว่าเรานี่ก็ เราไม่ได้มาทุกวันนะครับ ก็ควรจะเห็นใจกันน้อยอาชีพรับจ้างเหมือนกัน ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับที่ว่า ห่างหายไปหลายวัน เอ๊ะ อ๋อ ส่วนตอไม้ก็มีไม่เยอะครับนี่ มีตอต้น อะไรวะเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้เลย ดินในรถหกล้อนี่น่าจะยากนะ <laughs> ช่วงนี้เนี่ยดินยังไม่แห้งดีครับ เพิ่ง ฝนยังไม่ตกแค่สามสี่วันนี่เอง
โอ้ยใจเพิ่มก่อนครับ
ฮะ เด้ นี่นี่เรากลัวตรงนี้ ดูเสียมอมต้นตอต้นอะไร ต้นไม่ค่อยใหญ่นะ ดินอย่างนี้เนี่ยขุดไม่ยากหรอกแป๊บเดียว อ่าเรียบร้อย โอ้ช่วงนี้เนี่ยกว่าจะมีงานเนี่ยโอ้ ยากครับ เราหวังอาศัยคนได้เงินหมื่นนี่จะจ้างรถผลสุดท้ายไม่มีเลย <laughs> เออ เงินหมื่นนี่พากันใช้หมดแล้วหรือยัง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามครับ